นานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ประมาณสองเดือนแล้ว
โหนานมากเลยนะครับ ทางเราเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคงมีคนมาช่วยเร็วๆนี้นะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวของเราได้กลับขึ้นฝั่งแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงมีคนมาช่วยไวๆค่ะ
ไอเกาะที่คนอื่นเขาเล่นเกมกันมันอยู่ไหนวะเนี่ย เราหากันมาหลายวันแล้วยังไม่เจอเลย แล้วนั่นมันเกาะอะไรอ่ะ
ไม่ใช่จุดหมาย เดินทางต่อ
ทางรายการได้เชิญคุณลุงติดเกาะที่เป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ ลุงมีอะไรอยากจะบอกกับคุณผู้ชมไหมคะ
ลุงลุงอยากกลับขึ้นฝั่งแล้วสองเดือนไม่มีใครมาช่วยลุงเลย
หลังจากจบรายการไปทีมงานของเราก็ได้ไปส่งลุงกลับขึ้นเกาะอย่างปลอดภัยแล้ว ยังไงดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีคนไปช่วยลุงไวๆนะ
กลับฝั่งกันครับลุง พวกผมมาช่วยแล้ว
รอดสักทีกู
แม่งฝันนี้แล้วเหรอวะ
เหตุการณ์คุณลุงติดเกาะที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนในโซเชียลตำหนินักข่าวช่องหนึ่งที่เข้าไปถ่าย เราเลยไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปชมกันเลยค่ะ
ไม่เห็นด้วยกับการไปหาข่าวได้เรตติ้งแต่ไม่ให้เงินลุงสักบาท กว่าจะมีคนเจอแล้วเข้าไปช่วยลุงจะกินอะไรครับ ผมงงมากแย่มากๆเลยครับ เข้าไปถ่ายไปสัมภาษณ์แต่ไม่พาลุงนั่งเรือออกมากินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับไปส่ง ลุงจะได้มีแรงรอคนไปช่วย ลุงหิวแย่แล้วนะครับ ผมกับเพื่อนๆต้องรีบเหมาเรือเอาข้าวสารอาหารแห้งไปฝากลุง ลุงน่าสงสารมากพูดน้อยดูเม่อๆยังนั่งรอคนไปช่วยอยู่เลย ตอนผมออกมาลุงมองตามตาละห้อยเลย คุณลุงคิดยังไงบ้างครับ ที่มีคนมาคอมเมนต์ด่านักข่าวว่านักข่าวไม่ช่วยเหลือ
สมควรแล้วแหละที่โดนด่า มึงมาแล้วมึงก็เอากูกลับด้วยสิ
นี้เราอยู่กับคุณบิ๊กและคุณลุงติดเกาะครับ
วันนี้พาลุงมาเล่นกล้าม อยากให้ลุงแข็งแรงครับ
นี่มายิมหรือมารับกรรม
ตอนนี้ทางคุณบิ๊กและทีมข่าวของเราก็ได้ไปส่งลุงกลับเกาะอย่างปลอดภัยค่ะ
วันนี้เราได้เอาถุงยังชีพมาช่วยคุณลุงแล้วนะครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
และทางเราได้มอบเงินสดให้ลุงไว้ใช้อีก สองพัน บาทด้วยนะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวไม่เห็น
ติดเกาะมาสองเดือน ใกล้ได้กลับฝั่ง แต่จบไม่เหมือนที่ใครคิดเกาะติดรายงานสดจากทีมข่าวภาคสนามของเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลุงรอดแล้วเว้ย ใครวะนั่น ใครวะนั่นฮะ
ค่าปรับ สองพัน นะครับ ไม่มีใบอนุญาตเดินเรือ แล้วเรือจะขอยึดไว้ตรวจสอบนะครับ
เราไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมาย ดิฉันแนะนำให้คุณลุงไปอบรมเพื่อที่จะขอใบอนุญาตเดินเรือให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้ขึ้นฝั่งไวๆ
เอาแว่นตามาส่งครับ
ดีนะ เขาส่งมาให้ทั้งแว่นสายตาทั้งแว่นดำสบายตาขึ้นเยอะ
ส่งเฮลิคอปเตอร์บินตรงไปยังเกาะเพื่อเข้าช่วยเหลือลุงทันทีค่ะ
มาถึงแล้ว ตอนนี้ทีมข่าวกำลังเข้าไปช่วยลุงออกจากเกาะ
ลุงมาช่วยขนของขึ้นฮอด้วยครับ ทั้งที่เหนื่อยแทบขาดใจ
ขึ้นเลยทุกคน ขึ้นครบยัง
เกาะติดสถานการณ์ข่าวลุงติดเกาะกันค่ะ ตอนนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมคุณบอยรายงานสดจากภาคสนามกันค่ะ
รายงานสดจากภาคสนามครับ ขณะนี้เริ่มมีชาวบ้านแห่นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาบริจาคให้ลุงเป็นจำนวนมากครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความช่วยเหลือและน้ำใจจริงๆครับ
ในสถานการณ์แบบนี้ ความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ ยังไงดิฉันฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเข้าไปช่วยลุงขึ้นฝั่งไวๆค่ะ สวัสดีค่ะ เราได้ติดตามสถานการณ์ลุงติดเกาะอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเราได้ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้ว
ดีลุง รู้สึกอย่างไรที่ชาวบ้านพากันมาปลูกพืชผักสวนครัวไว้ให้ลุงได้ทำกิน
ลุงก็ดีใจนะ หลังจากที่ไปออกข่าว Top News เอ ไอ มาคนก็ข้ามมาช่วยเหลือลุงมากมาย
รอบที่แล้วยายจวนลืมให้เงินลุง รอบนี้เลยกลับเอามาให้ เอาหาซื้ออะไรกินนะลุง
ค่ะ เราได้ติดตามสถานการณ์ลุงติดเกาะอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเราได้ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้ว
ลุงครับ ตอนนี้ลุงดังแล้วนะครับ มีคนฝากกำลังใจและสิ่งของต่างๆมาให้ลุงมากมายเลย ลุงรู้สึกอย่างไรบ้าง
ลุงดีใจมาก ลุงหวังว่าสักวันจะมีคนส่งเรือมารับลุงกลับขึ้นฝั่ง
ลุงรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้บ้านหลังใหม่หลังจากได้ออกมาจากเกาะร้าง
อ่า ก็ดีครับ ถ่าย
ถ่ายจบยังเอากูกลับบ้านจริงๆเถอะกูขอร้อง
ลุง ผมมาช่วยลุงแล้วไม่ต้องห่วงนะ รับนี่ไปคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ย ออกมาจากไหนเนี่ย ช่วยจริงอ่ะ
ไอสัตว์ของปลอม ลุงมีของอะไรส่งมาให้หมด ข้า ข้าทิ้งสมบัติไว้ที่เมียข้าหมดแล้ว ถ้าอยากได้ก็ไปตามหาเอาเองสิ
อ่ะลุง สมบัติที่พวกผมหามาได้ผมยกให้ลุงนะ พวกผมสงสารลุง เดี๋ยวพวกผมขอตัวไปตามหาวันพีซกันต่อนะ
ฝากช่วยเอสมันอัคคีด้วย
ลุงที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการติดเกาะ มีคำคมอะไรอยากบอกคนดูไหมคะ
จงสวยงามเสมอและเป็นตัวคุณในแบบที่มีความสุขที่สุด
ค่ะ
ถ่ายจบยัง
ปิดกอง กินข้าว
ค่ะลุงทำดีมากค่ะ พรุ่งนี้นัดถ่ายเวลาเดิมนะคะ
นี่นะครับทุกคนไข่ปูมัน โอ้ยแซ่บขนาด ฮู้
ไปตำกันได้ ไม่แพง ใบแดงใบเดียว ใครสนใจคลิกลิงก์ตะกร้าด้านล่างได้นะลุง ไปละ
ข่าวด่วนวันนี้คุณลุงติดเกาะได้หายไปจากเกาะค่ะ ทางกรมประมงได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกค้นหา สามวัน สามคืนก็ยังหาไม่เจอ หากผู้ใดพบโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ตามหาลุงให้เจอ
ตามหาลุงให้เจอ ถ้าไม่เจอเราไม่มีข่าวลงแน่
ปหนึ่งเรียกปสองสั่งถอนกำลังพล เราคงหมดหวังแล้วล่ะ เราหามาหลายวันแล้ว เสียเวลาเกินไปแล้ว
เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ ช่วยด้วย พวกเองไปทำไมกันเกาะนู้น มันพายุอะไรวะนั้น เฮ้ย เฮ้ย คนนั้นใช่คนไหมวะ ต้องรีบว่ายไปอีกเกาะที่อยู่ใกล้ๆนี่ ไอ้พวกนี้ มันปลิวมาจากพายุนั้น
ข้ามาอีกเกาะได้สักที พรุ่งนี้ข้าต้องกลับไปเอาของ ว่าแต่ว่ามันอยู่เกาะไหนวะ
สวัสดีครับ ช่วยด้วยครับ มีใครอยู่ในนี้ไหมครับ
คัด
มันจะดราม่าไปหน่อยไหมวะ ข้ากลัวคนดูเชื่อจริงๆว่าติดเกาะจริง
แบบนี้ละลุง เรียกเรตติ้งดี
เฮ้ย หยุดนี้ตำรวจ เฮ้ย มาได้ไงวะ เฮ้ย ลุงจะวิ่งไปไหน ที่นี่มีแต่เกาะ
หัวข้อวันนี้เรื่องสีกา
โอ้ยเปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่เอา ไม่เอา ช่วงนี้ไม่เอา
งั้นหลวงพี่คิดไงกับโยมหง โยมหงคิดว่าถ้าทั้งสองฝ่ายเต็มใจก็ไม่ผิดนะ
อาตมากังวลเรื่องคลิปมากกว่า เขาเต็มใจให้ถ่ายหรือเปล่า
ตอบดีนะหลวงพี่
<laughs> ธรรมดาโยม
น้องคะ พี่ขอแก้นิดเดียว ช่วยปรับฟอนต์สีรวมถึงลวดลายให้พี่หน่อย
รับทราบครับ
น้องคะ
งานน้องพี่ชอบนะ แต่ฟอนต์พี่ว่ายังไม่สวย ขอฟอนต์ Tahoma นะ ดู luxury ดี
ได้ครับ
น้องคะตรงนี้
อืมกูลาออกพอแล้ว เดี๋ยวผม save เป็นไฟล์ JPEG ให้เอาไปแก้เองนะ
นี้น้องจะแกล้งพี่เหรอ เอาไฟล์ JPEG มาให้
ถึงเอาไฟล์โปรเจกต์ไปพี่ก็แก้ไม่ได้อยู่ดี
ฝาก shutdown ทีครับ ผมจะกลับเกาะ
สปานี่ มันบ่ธรรมดา <laughs>
โยมที่นี้ไม่มีสีกาใช่ไหม
ไม่มีนะครับหลวงพี่
อ้าว โยมอีกคนไปไหนแล้วล่ะ
อาตมาเรียกหนูเหรอครับ
ไปเลยหลวงพี่ อาตมาว่าแล้วเชียว หนักกว่าโยมกอล์ฟอีก
ทราบข่าวว่าคุณลุงกำลังติดเกาะ หนูเอารถมาให้ขี่เล่นค่ะ ระหว่างรอคนมาช่วยก็ขับรถเล่นในเกาะ รอนะคะ คุณลุง หนูกลับแล้วนะคะ
รอก่อน กูกลับด้วย
ติดเกาะด้วยกันแล้ว ขอคำคมสักหนึ่งตับได้ไหมครับหลวงพ่อ ติดเกาะยังมีคนเห็นใจ แต่ติดฮีสีกาเมื่อไหร่บรรลัยเหมือนอาตมานี่แหละโยม
ผมก็มีคำคมให้หลวงพ่อหนึ่งตับ
อยากสูงต้องบิน อยากมีศีลต้องฝึก อยากมีเมียก็ต้องสึกก่อนนะหลวงพ่อ นี้เราผ่านเกาะมาอีกครั้งเลยเอาของมาฝากครับ
เยี่ยมไปเลย
มีเตาปิ้งบาร์บีคิวด้วย พ่อหนุ่มนักข่าว คราวหน้าแวะมาเอาตู้เย็นมาฝากด้วยนะ
ลุงจะอยู่ที่นี่จนตายเลยเหรอครับ สดจากเกาะมีรายงานพบไดโนเสาร์เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณลุงกันครับ
ลุงก็ไม่เคยเห็นมันหรอกนะ แต่ได้ยินมันร้องดังทุกวันลุงก็หวั่นๆอยู่ว่าจะได้เจอมันไหม ไอ้โจ้มันบอกว่าจะมาช่วย มันใช่ไอ้โจ้หรือเปล่าวะ ถ้าไอ้โจ้มาช่วยจริง กูจะได้ทวงเงินที่มันยืมแล้วไม่คืนด้วยเลย